สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ กำลังเป็นประเด็นร้อน หลังจากที่ก่อนหน้านี้ ตลกรุ่นใหญ่ โย่งเชิญยิ้ม หรือน้าโย่ง ออกมาประกาศท้า ทิดสมปอง หรือแม่ปอง ที่เพิ่งจะสึกออกมาได้ไม่นาน ทั้งทั้งที่ไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อน โดยนายโยงได้โพสต์รูปภาพ พร้อมข้อความ ระบุกติกาชัดๆ ท้าทิดสมปองว่า ท้าทิดปอง ทิดปองชกมวยกับผมไหม ผมเอาแค่ สามหมื่น บาทพอ แต่ต้องชกกัน ภายใต้กติกาดังต่อไปนี้ หนึ่ง ก่อนเริ่มจ่ายเงินสด สามหมื่น บาท สอง เราจะชกกันสามยก เฉลี่ยเป็นยกละ หนึ่งหมื่น บาท แต่ถ้าทิดปองน็อกผมได้ภายในยกแรก ก็จ่ายให้ผมแค่ หนึ่งหมื่น เดียว สาม ไม่มี สี่ ห้ามโดนตัวซึ่งกันและกัน แต่ถ้าทิดปอง เผลอมาโดนตัวผม ทิดปองต้องจ่ายให้ผม หมัดละ ห้าพัน บาท ห้า หลังจบเกม เรากอดกันได้ แต่ต้องใส่แมส เพราะตอนนี้โควิด สิบเก้า เห็นเขาว่าอย่างนั้น เอาปะละ ถ้าสนใจติดต่อมาได้ ผมพร้อมเสมอ และหลังจากนั้นนายโยงก็โพสต์กติกา ข้อที่หกเพิ่มระบุว่า เพิ่มเติมข้อที่หก ค่าหมอนวด ยาลม ยาดม ยาหม่อง ทิดปองต้องเป็นคนจ่าย อยู่ฝ่ายเดียว เอาปะละ ถ้าสนใจติดต่อมาได้ ผมพร้อมเสมอ ถ้าตัดสินใจช้า อาจจะมีการเพิ่มกติกา ให้ยิ่งกว่านี้ แม่ปอง ท่ามกลางความสงสัย ของคนหลายคนว่าเกิดอะไรขึ้น ต่อมาโย่งเชิญยิ้ม ได้โพสต์ภาพข่าว และข้อความว่า โอ้โห เป็นเรื่องซะงั้น มีคนเข้าไปว่านะ ในข่าวเยอะเลยอะ แต่นะไม่ถือสาหรอกเด้อ คือคนที่ว่า อาจจะดูแค่หัวข้อข่าว ไม่ได้อ่านข้างใน ว่าน้าเล่นอะไร ก็เลยตัดสินไปเลยว่า อย่างนั้นอย่างนี้ ยังไงก็แล้วแต่ ถ้าน้าทำให้พวกเราเข้าใจผิด น้าขอโทษทุกคนด้วยเด้อ น้าไม่มีอะไรกับใครทุกคนทั้งสิ้น เพียงอยากให้ทุกคนมีความสุข มีรอยยิ้ม เท่านั้นจริงๆ ล่าสุด โย่งเชิญยิ้ม ได้โพสต์เคลื่อนไหวอีกครั้ง เป็นภาพบทสนทนาที่ตัวเองคุยกับทิดสมปอง ซึ่งในภาพนั้นมีข้อความระบุว่า พี่ทิดปอง ตื่นตื่น ผมมีเรื่องกับพี่ทิดซะงั้น เล่นจนเป็นเรื่องแท้ๆ เห็นข่าวอย่าง ผมโพสต์เป็นมุกสนุกสนุก หยอกหยอกพี่ทิด แต่มีคนเขาคิดว่า ผมกับพี่ทิดมีเรื่องกัน เฉยเลยอ่ะ เหนื่อยไหมเรา งานเยอะเลย คิดถึงกันอยู่เด้อ พร้อมเขียนข้อความใต้ภาพว่า อ่ะ ยังยัง ยังไม่อ่านอีก อ๋อ สงสัยยังไม่ตื่น ขอโทษ ขอโทษ